สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 สิงหาเป็นวันเกิดของน้องแพรวนะคะ น้องแพรวอายุครบ 10 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแกะของขวัญของน้องแพรวกันค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นของน้องแพรวทั้งหมดเลยนะคะกล่องที่ 1 กันค่ะ กล่องที่ 1 ร้านซูชิค่ะ กล่องที่ 2 ค่ะ กล่องที่ 2 ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ กล่องที่ 3 ค่ะ กล่องที่ 3 ดินวิทยาศาสตร์ค่ะ กล่องที่ 4 ค่ะ ชิ้นที่ 4 ร้านติ่มซำค่ะ กล่องที่ 5 ค่ะ กล่องที่ 5 กล่องที่ 6 ค่ะ ชิ้นที่ 6 ค่ะ ชิ้นที่ 7 ค่ะ ชิ้นที่ 7 ร้านขายยาค่ะ เดี๋ยวมาแกะฝั่งนี้กันค่ะ ชิ้นที่ 8 ค่ะ นี่ค่ะของชิ้นที่ 8 ชิ้นที่ 9 ค่ะ ชิ้นที่ 9 กระบอกทรายค่ะ ชิ้นที่ 10 ค่ะ ชิ้นที่ 10 ค่ะ ชิ้นที่ 11 ค่ะ ชิ้นที่11ค่ะ ชิ้นที่12ค่ะ ชิ้นที่12แป้งโดค่ะ ชิ้นที่13ค่ะ ชิ้นที่13ค่ะ ชิ้นที่14ค่ะ ของชิ้นที่14ค่ะ ชิ้นที่15ค่ะ ชิ้นที่15ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ปลาท่องโกนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาดูก่อนนี้กันค่ะ อันนี้คือแป้งโดนะคะ เหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือดิงเบานะคะ กล่องสุดท้ายค่ะ ชุดทำเครปค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีอีกเซตหนึ่ง สลามสองสีค่ะ สีเขียวกับสีชมพู ส่วนอันนี้ก็เป็นสลามเหมือนกันนะคะ มาแกะกล่องสีฟ้าบ้างค่ะ อันนี้ที่ทำสลามนะคะ กล่องสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ กล่องสีเหลือง